กันที่ Mirror Clinic Pattaya ติดกับถนนสุขุมวิท และวันนี้เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ เข้ามาทางด้านในเราก็จะได้รับการต้อนรับจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากๆ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในคลินิก คลินิกที่นี่ใหญ่โตหรูหราสวยงาม และที่สำคัญสะอาดมาก หลังจากนั้นเราก็จะให้คนไข้ได้กรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวของตนเอง วันนี้คนไข้ก็จะมาเลาะมาดูดสารเหลวสารเติมเต็มที่เคยฉีดที่หน้าผาก พร้อมกับเสริมเข้าไปใหม่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนไข้เนี่ยเคยฉีดสารเหลวสารเติมเต็มมานานมากแล้ว ผลที่ได้รับทำให้หน้าผากตกแล้วก็ผิดรูป และนี่ก็คือคุณหมอตะเจ้าของ Mirror Clinic ที่จะทำการผ่าตัดให้กับคนไข้ในวันนี้ คุณหมอหล่อน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆค่ะ และตอนนี้คุณหมอก็ทำการมาร์กจุดแผ่นซิลิโคน พอเมื่อผ่าตัดคุณหมอจะได้วางแผ่นซิลิโคนในตำแหน่งที่ถูกต้องออกมาและสวยงาม คนไข้อยากได้หน้าผากที่กว้างขึ้นเพื่อที่จะรับกับใบหน้า แล้วก็เป็นการเสริมโหงวเฮ้งด้วยค่ะ และนี่ก็คือปัญหานะคะของการฉีดสารเหลวสารเติมเต็มทำให้หน้าผากบุ๋มแล้วก็ตกไม่ได้รูปนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะของคนไข้ที่เคยผ่าตัดมาแล้วนะคะ ผ่าตัดแนวนอนแบบนี้จะทำให้ผมร่วงและเกิดแผลเป็น คุณหมอจะใช้เทคนิคใหม่คือการผ่าตัดตามแนวรายผม แล้วก็จะใช้แม็กบริเวณแผลทำให้แผลออกมาสวยงามมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือแผ่นซิลิโคนที่คุณหมอใช้ในการผ่าตัดเสริมหน้าผาก คุณหมอใช้แผ่นซิลิโคนจากเกาหลี ลักษณะพิเศษของแผ่นซิลิโคนจากเกาหลี ขอบจะเรียบเนียนและก็บาง และเมื่อวางทาบไปบนกะโหลกหน้าผาก จะทำให้เรียบเนียนและออกมาสวยงามดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ แผ่นซิลิโคนมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาด 3 ไซส์ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ถ้าอยากได้ดูเป็นธรรมชาติต้องเป็นไซส์ S หรือว่าไซส์ M แต่ถ้าอยากได้โหนกนูนสวยงามต้องเป็นไซส์ L นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าหลังการผ่าตัดจะเป็นยังไง ผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าอาการบวมน้อยมากๆ หน้าผากดูได้รูปมากขึ้นนะคะ และเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อ ยาแก้อักเสบให้กับคนไข้ด้วยค่ะ แล้วเมื่อครบ 3 วันคุณหมอจะนัดคนไข้เข้ามาคลายผ้า เพื่อตรวจเช็คสภาพแผลแล้วก็ตรวจเช็คหน้าผาก เป็นยังไงคะ 3 วัน อาการบวมแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แล้วก็รอยเขียวรอยฟกช้ำน้อยมากๆ จะสังเกตได้ว่าหน้าผากเรียบเนียนรับกับจมูกมากๆ เป็นยังไงคะ สวยไหมเอ่ย และเมื่อครบ 14 วันคุณหมอก็จะนัดให้คนไข้เข้ามาที่คลินิก แล้วก็เอาแม็กที่แผลออก สำหรับเคสนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าแผลดีมาก แล้วก็ค่อยๆ เอาแม็กที่แผลออกไปเรื่อยๆ นะคะ จนหมด เรามาดูหน้าผากกันดีกว่านะคะ หน้าผากเรียบเนียนมากๆ เป็นยังไงคะ หน้าได้สัดส่วนรับกับจมูกมากๆ สวยมากๆ เลยค่ะ เราจะขึ้นรูป before after ให้นะคะ สังเกตได้จากความแตกต่างเลยค่ะ หน้าผากดูได้รูปมากขึ้น และนี่ก็เป็นภาพคนไข้นะคะ กับคุณหมอตะ คนไข้ถูกใจกับหน้าผากใหม่มากๆ และถ้าเพื่อนๆ สนใจอยากจะศัลยกรรมเสริมเพจหน้าผาก ทำจมูก เสริมหน้าอก หรือว่าจะเป็นโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ความสวยความงาม ก็เชิญได้เลยนะคะ ที่ Mirror Clinic Pattaya ติดกับถนนสุขุมวิท และเมื่อครบ 20 วัน หน้าผากใหม่ไฉไลกว่าเดิม ขอบคุณทุกๆ คนนะคะที่ดูคลิปจนจบ เจอกันที่ Mirror Clinic ค่ะ